สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง gut obstruction นะคะ เมื่อเราสงสัยเรื่องของ gut obstruction จะต้องพิจารณา ห้า อย่างด้วยกัน หนึ่ง. มี obstruction จริงหรือไม่ สอง. ตำแหน่ง obstruction อยู่ที่ไหน สาม. สาเหตุคืออะไร สี่. เป็น partial หรือ complete gut obstruction ห้า. มี complication หรือไม่ มาดูข้อแรกกันก่อนนะคะ คือมี gut obstruction จริงหรือไม่ โดยพิจารณาจาก cardinal sign โดย cardinal sign มี สี่ ข้อด้วยกัน หนึ่ง. Fail to pass gas or feces per rectum สอง. Vomiting สาม. Abdominal distension สี่. Abdominal pain โดยจะเป็นการปวดแบบ colicky pain นะคะ คือการปวดเป็นพักๆ แต่ถ้าเป็น sustained pain เนี่ย ก็ให้คิดถึงเรื่องของ strangulation cardinal sign เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีครบ สี่ ข้อนะคะ มีแค่ข้อใดข้อหนึ่งก็สงสัยได้ ข้อ สอง ตำแหน่ง obstruction อยู่ที่ไหน ถ้าเป็นตำแหน่ง obstruction อยู่ที่ small bowel จะมีลักษณะของอ้วกอาเจียนเด่น ถ้าเป็นที่ large bowel นะคะ หรือ rectosigmoid เนี่ย ก็จะเป็นการ abdominal pain เด่น โดยถ้าเป็น lower abdominal pain จะคิดถึงเรื่องของ colonic obstruction ถ้าเป็น perineum pain จะคิดถึง rectosigmoid obstruction สาม. เรื่องของสาเหตุนะคะ ต้องมีการ work up เพิ่มเติมโดย upper G I study barium enema หรือ ซี ที scan ข้อ สี่ เป็น partial หรือ complete obstruction ข้อ ห้า เรื่องของ complication นะคะ คือมี gangrene หรือไม่ มี perforation หรือ peritonitis หรือไม่